สุดยอด เยี่ยม
ครับผู้ใดสนใจอยากได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้าวนัด
มื้อนี้ง่าย ไฟก็สะดวกพี่น้องไฟบ่ดับคือทุกเที่ยว
<laughs>
ทุกเที่ยวเดี๋ยวเป็นนางรอไฟเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
คันมาหันเด้ สวัสดีครับวันนี้กลับมาสวัสดีกันอยู่ที่สกลนครนะครับ พังโคนนะพี่น้องวันนี้มาติดเครื่องยกมันนะครับอเนกประสงค์นะครับ อยู่ที่บ้านนี่ยังบุนี่บ้านนี่ยังอันหน้า
บ้านคำน้ำเย็นค่ะ
บ้านคำน้ำเย็นนะครับวันนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะครับ อันนี้เพิ่นบ่เอา control ใหม่นะครับบ่เอากระบอกใหม่นะครับเป็นชุด control เดิมแล้วก็กระบอกเดิมนะครับนี่ครับ ก็คือเพิ่นต้องได้ย้ายขึ้นไปใช้งานนะครับกะราคากะ ที่บ่คือกันนะครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังไปปายางรถอยู่นะครับนี่รถหัวนะครับ แต่ว่าเฮาก็ ติดตั้งไปก่อนนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าเราต้องได้ย้ายรถออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่าก็ติดตั้งไปก่อนนะครับอันนี้เป็น L5018 นะครับวันนี้มาสกลนครนะครับพี่น้อง L5018 แล้วก็รับติดตั้ง ทุกระบบครับ แล้วก็
บ้านให้ไฟไปเอาอัน
ทุกยี่ห้อนะครับ ขอให้มีตัวอย่างนะครับ
ไปมาคุณ
บอกรุ่นบอกเบอร์มานะครับ พี่น้องเขาก็สามารถที่ได้นะครับมื้อนี้มาไกลนะครับสกลนครนะครับ พังโคนนะพี่น้อง คือทีมงานเขาไปติดให้ทุกพื้นที่แน่นอนนะครับ กะราคาก็ตามระยะทางนะครับ พี่น้องบ่ตายตัวนะครับ แล้วก็ตามระบบนะครับ เริ่มต้นที่23,000ถึง50,000ถึง60,000นะครับ แล้วแต่ระบบนะครับ23,000 24,000นี่คือราคาที่อยู่บ้านเฮานะครับ คือลูกค้าต้องเอารถไปให้ผมนะครับ ราคาหน่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามระบบนะครับ ตามต่างๆนะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่สกลนครนะครับ เดี๋ยวให้พวกผมติดตั้งครับเพิ่งมาถึงนะครับ ตอนนี้ครับเป็นประมาณ3 โมงเช้านะพี่น้องเด้อครับบ้านเพิ่น ห่มเย็นดีๆครับ อยู่ในป่านะครับ โคกบ้านได้แตกดีปานใดนะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็เริ่มทยอยเกินเกี่ยวไปแล้วนะครับพี่น้อง ก็ดีนะครับได้มาเบิ่งมาเที่ยวนะครับ ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ ไปทั่วภาคอีสานแหละครับพี่น้อง ไปทุกจังหวัดนะครับขอให้ได้ราคานะครับลูกก็มีลูกค้านะครับพี่น้องครับขอให้จะมาเบิ่งกัน มาถึงนะครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนี่ครับพักกันก็ กำลังนะครับต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับคูโบต้า L50 นะพี่น้องเด้อ อันนี้ชุดกระบอกเดิมนะครับ กระบอกเดิมกระบอกเก่านะครับ เฮากะนี่ครับแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นได้แล้วนะครับ วันนี้มาไกลนะครับ กะประมาณ2 ชั่วโมงกว่ากะสิเสร็จนะพี่น้องบ่โดนนะครับ L50 นะครับสวยงามนะครับ ไม่เทอะทะ บ่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็บ่น้อยจนเกินไปนะครับเหล็กแข็งแรงนะครับเหล็ก6มิลนะพี่น้องเด้อ ทั้งเหล็กกองทั้งเหล็กรางนะครับ ผสมกันนะครับพี่น้องตัวค้ำยันก็แข็งแรงนะครับ คือยกได้ทีละสองผืนนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ แข็งแรงแค่แน่นอนนะครับ นี่ก็ย้ายรถออกจากโรงเก็บรถนะครับ มา นี่ครับ ย้ายออกมาข้างนอกนะ เพื่อที่สิยกให้เพิ่นเบิ่ง แล้วก็สิถอดกระบอกออกมาไว้คือเก่า เพราะว่าไอ้หน้าลาวสิเอาไปดันดินนะครับพี่น้อง นี่ครับ ช่างต่อกำลังสิต่อสายอยู่นะครับ ต่อสายตัวดึงนะครับพี่น้อง พุ้นนะครับ เอาสวยๆ เด้อ
ไฟบ่มา ตัดมา
แล้วก็เสร็จนะครับพี่น้อง อีกบ่โดนนะครับ ทีมงานกำลังขะมักเขม้นนะครับ ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดสองระบบอะ สิเฮ็ดง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิ เนี่ยครับ ฐานดันเพิ่นเฮ็ด เพิ่นต้องแขวนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สิเอาลงมาไว้เพิ่นคือเก่านะครับพี่น้อง ก็จะเบิ่งหน้าสติ๊กเกอร์นะครับ ครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับเด้อ
โอ้ คือติดบ่ตรงแล้วบัดนี้ โอ้ย เว้าเล่นซื่อพี่น้องเอ้ย สุดยอด เยี่ยม
ครับ ผู้ใดสนใจอยากได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เป็นไง บ่าวนัด
มื้อนี้ง่าย ไฟก็สะดวกพี่น้อง ไฟบ่ดับคือทุกเที่ยว
<laughs>
ทุกเที่ยวเดี๋ยวไปนั่งรอไฟเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง
คันมาหันเด้
โอ้ย หิวข้าวแปะตายพี่น้องเอ้ย
เออ
คันนี้
ลูกพี่ใหญ่ก็มาบ่เป็น
ครับ
<laughs> ไปรอลูกพี่ใหญ่อะ
แม่น
พอดีไฟดับแม่นบ่ โอ้ย เซ็งเลย
จังซั่นล่ะพี่น้อง
ตามนี้ล่ะ ตามเบอร์โทรนี่ครับ ผู้ใดสนใจครับ สวยงามนะครับ
ต่อมา
แข็งแรงนะครับ เหล็กแน่นหนานะครับพี่น้อง บ่เทอะทะแล้วก็บ่หนักจนเกินไปนะครับ แข็งแรงแท้แน่นอน บ่ต้องห่วงครับ เบิ่งแต่ตัวค้ำยัน
เนาะ
อันไหน
แนวข้อสี่
นะครับ อันนี้เพิ่นใส่กระบอกเดิมนะครับ เด้อพี่น้องเด้อ ครับ กระบอกเดิม หรือว่าผู้ใดอยากได้ชุดคอนโทรลใหม่กระบอกใหม่ก็บอกได้นะครับ ตามงบประมาณที่เฮามีนะครับ ใกล้ๆ ไปเบิดนะครับ แต่ว่าราคาก็ตามระยะทางนะครับ ไกลก็อีกราคาหนึ่ง ใกล้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ระบบหลายระบบนะครับพี่น้อง เริ่มต้นที่ 23,000 ไปถึง 60,000 หมดแล้วพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมีงบหน่อยงบหลายนะครับ จาก 23,000 ถึง 60,000 นะครับ เฮ็ดให้ได้เบิดนะครับ
เดี๋ยว หัวหน้า
ตามระยะทางนะครับ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคใดไปเบิดนะครับ ทีมงานนี่ไปแท้แน่นอนนะครับ บ่ต้องห่วงว่าผมบ่ไปนะครับ ผมไปแท้
ราคาได้กัน
ครับ วันแต่ลูกค้าอยู่มุมใดนะครับ ของประเทศไทยไปเบิด วันแต่ได้ราคานะครับ จั่งพวกผมจังซี่แหละครับ ไปทุกหม่องนะครับ เขมราฐ อุดร สกลนคร โอ้ ไปแทบทุกจังหวัดแล้วครับ ชมคลิปย้อนหลังก็ได้นะพี่น้องเด้อ ผมจะค่อยๆ ปล่อยคลิปไปพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หลายคันเติบนะครับ เดี๋ยวสิปล่อยคลิปไปพี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ติดมาหลายคันเติบคักแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งตอนยกนะพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ครับแล้วทดสอบให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
สายไฟวัดบ่มี
พอสำนี้ละ แจ๋วนะครับ เอาขึ้นเอาลงให้เพิ่นนะ
ลงเลี้ยว
เลี้ยวแล้วแต่ของบ่เลี้ยลงเนาะ ครับ เอาลงสุด ยกขึ้นอีกค่อยๆยกขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่ง ครับทดสอบนะพี่น้อง สูงนะครับสูงแห้งนะครับ เป็นไงพอใจไปทำนี่ <laughs> เบาหกล้อมาเทียบถอยหกล้อมาเทียบนะ
ได้แล้วพอเทียบได้
เบาอยากเอามาเทียบตัวอยากพี่น้องอยากเห็นรถงามนะพุ่นนะครับรถหกล้อแล้ว บอกแล้วว่าได้ต่อคอกนะมันว่าเป็นปัญหาอยู่แล้วนะ สูงสวมเฮียนหมดละครับ ค่อยๆค่อยๆ ครับ อีก
แห้งบ่ได้แล้วมันอยู่ฟาด
มันเป็นกระบอกของมันมันก็สิเลี้ยวสิละแต่ว่าถ้าเป็นกระบอกฟอร์ดนะมันสิบ่เลี้ยวปานนี้นะครับ แล้วก็แห้งพร้อม
สายอันให้ลูกอีกข้อหนึ่ง
ก็หาม้วนเอาเสียกมัดไว้ ครับเอาลงมาลงอีกเดี๋ยวสิปล่อยผ้า เอาผ้ามาคล้องมาที่นี่ นะครับทดสอบล้อรถนะครับ ออกเด้อหมาออกเด้อ ครับโยนหน้าบ้านเจ้าภาพเลยนะครับ พอจะยกขึ้นปะนั้น มันสูงโพด โอ้ยคนร้องพี่น้องเอ้ย คนรุง นะครับเดี๋ยวผมจะไปร้องให้พี่น้องเอาเบิ้งนะครับเด้อ เดี๋ยวให้น้องมันปล่อยให้เบิ้งยักเทียปล่อย มันเบานะครับมันเบา เอาลงไหมเอาลงไหมเอาล้อรถใส่อีกจักอัน
อ๋อนี่พอดี
ครับ
ผมว่าเราคือตารางดีกว่าโลก
พี่น้องเดี๋ยวผมจะไปปล่อยพี่น้องเขาเบิ้งนะครับเดี๋ยวให้ น้องมันขับรถไม่ค่อยเป็นปานใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเองนะครับ ว้า อันตรายนะครับ
เขาก็ยืนอย่างเงี้ยยืนยันกระจกเขาแตก
นะครับพี่น้อง กะสำหรับวันนี้กะเดี๋ยวจะเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ